สวัสดีครับ ผมมิกจาก MigFamYa Channel นะฮะ วันนี้ก็ ยังไม่พ้นเรื่องโควิดนะฮะ หลังจากพูดเรื่องไม่ดีมาเยอะนะฮะ มาพูดถึงเรื่องดีกันบ้างดีกว่านะฮะ ก็แม้ว่าวันนี้จะไม่ได้เหตุการณ์ดีมากมายนะฮะ วันนี้บวก 11 นะสำหรับจังหวัดสุรินทร์นะฮะ อยู่ที่ 72 รายนะครับ สุรินทร์นะฮะ <laughs> ลูกค้าบางคนก็เข้ามาก็บอกว่า กลัวจนขี้เกียจจะกลัวแล้วฮะ ก็มีแง่คิดนะฮะ กลัวมากไปเดี๋ยวภูมิตกนะ ภูมิตกแล้วติดเชื้อง่ายนะฮะ เอาแต่พอดีนะ ก็ข่าวดีวันนี้ก็คือเป็นเรื่องของวัคซีน sinovac นะฮะ ที่ฉีดจริงในคนไทยนะฮะ เราพบว่าประสิทธิภาพดีมากนะฮะ ดีกว่าตอนทดลองเฟส3ในอาสาสมัครนะฮะ โดยข้อมูลจากศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณนะฮะ คณะแพทย์จุฬานะฮะ ได้เปิดเผยผลการศึกษาที่สำคัญสำหรับประเทศไทย คือการศึกษาระดับภูมิต้านทานในคนไทยหลังจากที่ได้รับ วัคซีน sinovac นะฮะ โดยเป็นการศึกษาร่วมกับโรงพยาบาลบ้านแพ้วนะฮะ ซึ่งฉีด sinovac ให้กับคนไทย 2 เข็มนะห่างกัน 21 วันนะฮะ และเมื่อติดตามระดับภูมิต้านทานหลังฉีดเข็ม 2 ไปแล้วเนี่ย 4 สัปดาห์หรือ 1 เดือน ปรากฏว่า มีระดับภูมิต้านทานที่ดีมากนะฮะ สูงเทียบเท่ากับระดับภูมิต้านทานของคนที่ติดโควิดแล้วหายดีแล้วนะฮะ โดยมีรายละเอียดดังนี้นะฮะ 1. ภูมิต้านทานต่อหนามแหลมหรือ S โปรตีนนะฮะ ของผู้ที่ฉีดวัคซีน sinovac ขึ้นกว่า 99.4% นะฮะ ในขณะคนที่ป่วยโควิดแล้วหายแล้วเนี่ยมีภูมิต้านทานเองนะฮะ 92.4% เท่านั้นเองนะฮะ ข้อที่2นะฮะระดับภูมิต้านทานของผู้ที่ฉีดวัคซีนสูงถึง 89.5 หน่วยเป็น มิวนะฮะ ตัวสัญลักษณ์มิวแล้วก็ slash ml อันนี้ไม่รู้อ่านว่าอะไรนะฮะ เรียกว่าเป็นหน่วยก็แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวกลัวผิด ในขณะที่คนที่ติดโควิดแล้วหายเองนะมีภูมิต้านทานนะฮะ 61 หน่วยนะฮะ สิ่งที่ต้องศึกษาต่อไปก็คือระดับภูมิต้านทานในคนไทยนะฮะ ทั้งผู้ที่ติดเชื้อแล้วหายเองกับผู้ที่รับวัคซีนจะอยู่ได้นานเพียงใดนะฮะจำเป็นต้องฉีดกระตุ้นเข็ม 3 หรือไม่นะฮะ ซึ่งเป็นคำถาม
ซื้อยาด้วยครับ
อะไรครับ
ยาแก้ไมเกรนครับ
ครับผม
แล้วก็ไอ้สีเทาๆกับสี เทาแดงๆใช่ครับ
ครับเทาแดงเนาะ เทาแดงกี่แผงครับ
แผงเดียว
แล้วก็ไมเกรนโคเฟนไอโทฟาโก้เนาะ
แล้วก็โก้ครับ
โคเฟนเอาไหมวันนี้
แล้วค่อยไม่เอาครับ
ผมสองอย่างแล้ววันนี้
แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่ไอ้คลายกล้ามเนื้อครับ
อ๋อไข่กับเนื้อ
ไม่รู้เมนทอลหรือเปล่า
ไข่กับเนื้อตัวนี้ไหมที่ได้ไป
ครับประมาณนั้นแหละตัวนั้นแหละ
ครับ แซลมอนหนึ่ง โซบีรินสบายดีไหมครับช่วงนี้
สบายดีอยู่ครับ
อ๋อ
ไม่รู้จะพูดประโยชน์อะไรก็สบายไว้ก่อน
<laughs> ก็ต้องสบายดีอะเนาะ เป็นทั้งหมด135ครับ นี่ก็พูดแต่คำว่าดีๆหน่อย <laughs> เสพข่าวโควิดจนเหนื่อย
ยังว่าเสพจนป่วย
เสพจนป่วยคือไม่ป่วยก็เสพแล้วป่วยเลยอะ
จะเครียดเลย
ใช่
โควิด
เอาแต่พอดีพอดีนะ
ขึ้นเยอะเกินบางทีคุมกันไม่อยู่
ใช่ฮะ
แถมไวรัสไอตัวที่วัคซีนซื้อมาก็ฉีดก็ไม่มีผล
นั่นแหละ
เห็นเพื่อนที่ทำงานโรงพยาบาลฉีดโดสหนึ่งมีอยู่ห้าคนที่ฉีดลงกระดาน ชาไปครึ่งตัวเลย
เออชาเยอะนะเคส
คุณหมอเขาบอกว่าอย่าไปฉีดเลยอันตรายเข็มที่สองอย่าฉีดเลยเดี๋ยว
ข้างเคียง เออ เป็นไรมาผลระยะยาวก็ไม่รู้
ใช่ครับเพราะว่ามันผมว่าอนุทินสั่งยามาเก็บตังค์
อ๋อเป็นไปได้
เอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเอง
ครับผม ครับก็มีหลากหลายความคิดเห็นเกี่ยวกับวัคซีนนะฮะ แต่วันนี้เรามาเสพข่าวดีก่อนแล้วกัน <laughs> จำเป็นต้องฉีดกระตุ้นเข็ม3หรือไม่นะฮะ ก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากเพราะข้อมูลของวัคซีนทุกชนิดที่ผ่านมาเป็นการทดลองเฟส3ในมนุษย์คืออาสาสมัครจำนวนหลักหมื่นนะฮะไม่ว่าจะเป็นไฟเซอร์โมเดอร์นาจอห์นสันจอห์นสันหรือ sinovac หรือแอสตราเซเนกาก็ตาม เมื่อมีการฉีดในคนจริงๆนับแสนนับล้านเนี่ย และการเก็บข้อมูลจริงก็พบว่าประสิทธิภาพจะมีแนวโน้มที่เปลี่ยนไปพอสมควรดังนี้นะฮะข้อ 1 ประสิทธิภาพของไฟเซอร์และโมเดอร์นาในการฉีดจริงต่ำกว่า ในอาสาสมัครนะฮะข้อ 2 ประสิทธิภาพของ sinovac ในการฉีดจริงคือในคนไทยครั้งนี้สูงกว่า ในอาสาสมัครนะฮะอันที่ 3 คือวัคซีนของแอสตราเซเนกามีประสิทธิภาพสูงกว่าวัคซีนของไฟเซอร์ในการฉีดจริงที่สกอตแลนด์นะฮะ คงต้องติดตามกันต่อไปนะครับในการฉีดจริงของวัคซีนของบริษัทต่างๆนะฮะอย่างไรก็ตามน่าเป็นข่าวดีนะฮะเพราะ วัคซีนที่กำลังฉีดในคนไทย2ชนิดคือ sinovac แอสตราเซเนกาเนี่ย ในการกับฉีดกับคนจริงๆนะฮะมีประสิทธิภาพสูงกว่านะฮะตัวเลขของการฉีดในเฟส3ในอาสาสมัครอีกนะฮะ ขอบคุณ reference ดีๆจากศาสตราจารย์นายแพทย์ ยงผู้วรวรรณนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ